สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia มาติดตามโครงการรถไฟฟ้าของไทยทั้งระบบกันนะครับที่ล่าสุดกำลังก้าวไปอีกระดับนั่นคือการเตรียมสร้างส่วนต่อขยายของสายทางต่างๆโดยเรื่องนี้สนข.ระบุว่ากระทรวงคมนาคมจะเร่งรัดผลักดันรถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย 6 สายคือสายสีแดงสายสีส้มสายสีม่วงสายสีน้ำเงินสายสีเขียวและสายสีน้ำตาล ส่วนเส้นทางสายใหม่รถไฟฟ้าสายสีเทาระยะที่ 1 ช่วงวัชรพลทองหล่ออยู่ระหว่างการเตรียมดำเนินการก่อสร้างภายในปี 2564 ถึง 2565 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 มีรายงานจากสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.ว่าปัจจุบันรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเปิดให้บริการแล้วจำนวน 6 สายรวมระยะทาง 170.38 กิโลเมตร 124 สถานีและอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก 4 โครงการระยะทาง 128.96 กิโลเมตร 83 สถานีซึ่งจะทำให้มีระยะทางรวม 299.34 กิโลเมตร 207 สถานีจากแผนแม่บท MMAP ของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.ที่มี 12 เส้นทางระยะทางรวม 509 กิโลเมตร 312 สถานีซึ่งในระยะเวลาอันใกล้นี้กระทรวงคมนาคมจะเร่งรัดผลักดันการพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าเพิ่มเติมได้แก่โครงการส่วนต่อขยายสายสีแดงสายสีส้มสายสีม่วงสายสีน้ำเงินสายสีเขียวและสายสีน้ำตาลดังนี้ 1. รถไฟฟ้าชานเมืองส่วนต่อขยายสายสีแดงเป็นโครงการสายหลักที่เน้นการให้บริการการเดินทางของผู้โดยสารระหว่างพื้นที่ชานเมืองกับพื้นที่ใจกลางเมือง โดยจะต่อขยายจากศูนย์กลางเมืองณสถานีกลางบางซื่อไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกจำนวน 4 เส้นทางประกอบด้วยรถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้มช่วงรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตระยะทาง 8.84 กิโลเมตร 4 สถานีผ่านย่านการศึกษาของปริมณฑลด้านเหนือคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันศาลายาระยะทาง 14.80 กิโลเมตร 6 สถานีและช่วงตลิ่งชันสิริราชระยะทาง 5.70 กิโลเมตร 3 สถานีผ่านพื้นที่สำคัญด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครเช่นโรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อน ช่วงบางซื่อหัวหมาก ระยะทาง 20.14 กิโลเมตร 6 สถานี และรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อหัวลำโพง ระยะทาง 5.76 กิโลเมตร 5 สถานี หรือเรียก 2 ช่วงนี้รวมกันว่า Missing Link ผ่านพื้นที่สำคัญเช่น สามเสน สวนจิตรลดา หัวลำโพง พญาไท มักกะสัน ศรีนครินทร์ และหัวหมาก โดยทั้ง 3 โครงการนี้อยู่ระหว่างการศึกษาแนวทางร่วมกับภาคเอกชน ดำเนินการในรูปแบบ PPP ส่วนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม ช่วงหัวลำโพงมหาชัย ระยะทางประมาณ 37 กิโลเมตร 17 สถานี โดยใช้แนวเส้นทางรถไฟสายแม่กลอง ผ่านพื้นที่สำคัญเช่น คลองสาน วงเวียนใหญ่ ตลาดพลู บางบอน และมหาชัย โดยอยู่ระหว่างการขอรับจัดสรรงบประมาณในปี 2565 2. รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยบางขุนนนท์ เป็นระบบขนส่งมวลชนสายหลักตามแนวทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยต่อขยายจากศูนย์วัฒนธรรม ผ่านย่านดินแดง ประตูน้ำ ลานหลวง เกาะรัตนโกสินทร์ ศิริราช และสิ้นสุดที่แยกบางขุนนนท์ เชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินและสายสีแดง ระยะทางประมาณ 13.40 กิโลเมตร 11 สถานี ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการเตรียมการประกวดราคา โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2569 3. รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ เป็นระบบขนส่งมวลชนหลักในแนวทิศเหนือและทิศใต้ โดยต่อขยายจากเตาปูนผ่านรัฐสภา หอสมุดแห่งชาติ เกาะรัตนโกสินทร์ วงเวียนใหญ่ ดาวคะนอง ราชบูรณะ พระประแดง และครุใน ระยะทางประมาณ 23.60 กิโลเมตร 17 สถานี โดยโครงการอยู่ระหว่างการเตรียมการประกวดราคาก่อสร้าง คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2570 4. รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงิน ช่วงบางแคพุทธมณฑลสาย 4 เป็นเส้นทางส่วนต่อขยายจากสถานีหลักสองไปตามแนวถนนเพชรเกษม จนถึงพุทธมณฑลสาย 4 ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร 4 สถานี โดยโครงการจะพัฒนาภายในปี 2572 5. โครงการส่วนต่อขยายสายสีเขียว แบ่งออกเป็น 2 เส้นทางได้แก่ ช่วงคูคตลำลูกกา และช่วงสมุทรปราการบางปู เป็นเส้นทางส่วนต่อขยายไปยังทิศเหนือตามแนวถนนลำลูกกา จนถึงถนนวงแหวนรอบนอก และด้านทิศตะวันออกตามแนวถนนสุขุมวิทและย่านสำโรงบางปู โดยช่วงคูคตลำลูกกา มีระยะทาง 6.50 กิโลเมตร จำนวน 4 สถานี และช่วงสมุทรปราการบางปู มีระยะทาง 9.50 กิโลเมตร จำนวน 5 สถานี โดยโครงการจะพัฒนาภายในปี 2 6 โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ช่วงแครายลำสาลี ซึ่งได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมโดยสนข.เพิ่มเติมจาก MMAP เดิม เป็นโครงข่ายสายรองที่บรรจุอยู่ในแผนแม่บทระบบขนส่งทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะที่ 2 หรือ MMAP 2 ซึ่งสนข.ร่วมกับกรมการขนส่งทางราง และองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือไจก้าได้ทำการศึกษา โดยโครงการเป็นโครงการรางเดี่ยวหรือโมโนเรล เป็นโครงสร้างยกระดับตามแนวถนนงามวงวาน และถนนประเสริฐมนูกิจ มีระยะทาง 22.10 กิโลเมตร 20 สถานี โดยโครงการอยู่ระหว่างการเตรียมการร่วมกับภาคเอกชนดำเนินการ PPP โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2568 ทั้งนี้ในส่วนของรถไฟฟ้าที่ดำเนินการโดยกรุงเทพมหานคร ตามข้อกำหนดของ MMAP นั้น ประกอบด้วยรถไฟฟ้าสายสีเทา วัชรพลท่าพระระยะทาง 39.91 กิโลเมตร อยู่ระหว่างการเตรียมดำเนินการก่อสร้างระยะที่ 1 ช่วงวัชรพลทองหล่อ ระยะทาง 16.30 กิโลเมตร 15 สถานี ภายในปี 2564 ถึง 2565 ส่วนรถไฟฟ้าสายสีฟ้า ดินแดงสาทรระยะทาง 9.50 กิโลเมตร อยู่ระหว่างการศึกษาทบทวนความเหมาะสมของโครงการ รวมถึงส่วนต่อขยายสายสีทอง ช่วงคลองสานประชาธิปกระยะทาง 920 เมตร ซึ่งจะดำเนินการในระยะถัดไป นอกจากนี้ยังมีส่วนต่อขยายของสายสีชมพู ช่วงสถานีศรีรัตน์เมืองทองธานี ระยะทาง 3 กิโลเมตร และส่วนต่อขยายสายสีเหลือง ช่วงแยกรัชดาลาดพร้าว แยกรัชโยธิน ระยะทาง 2.60 กิโลเมตร ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายเพิ่มเติมที่ภาคเอกชนผู้รับสัมปทานโครงการเสนอ ซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมดำเนินการในระยะถัดไปเช่นกัน จากการพัฒนารถไฟหลากสีทำให้ในอนาคตเราจะมีโครงข่ายรถไฟฟ้าครอบคลุมทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลรวมถึง 14 สาย ซึ่งจะช่วยให้การเดินทางในพื้นที่ต่างๆ เชื่อมโยงถึงกันอย่างสะดวกรวดเร็ว สามารถกำหนดระยะเวลาได้ ประหยัดค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังสนับสนุนการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ส่งเสริมการเดินทางโดยระบบขนส่งมวลชน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ